คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy & Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy & Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy & Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy & Coin กับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ยังอยู่กับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง Pure Health นะคะ กับผลิตภัณฑ์ Pure Health ใหม่ แล้วก็ Pure Health Gel นั่นเองนะคะ การทำความสะอาดขั้นตอนการเช็ดเครื่องสำอางต่างๆนะคะ รวมถึงการล้างหน้าด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับผู้ที่มีโอกาสได้สัมผัสได้ใช้กับผลิตภัณฑ์จริง ๆนะคะ คุณกิติยากรพลอาวุธค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณกิติยากรนี่ใช้มีโอกาสได้ใช้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์จริง ๆ เลยค่ะปกติเป็นคนที่ดูแลผิวหน้าทำความสะอาดผิวหน้าโดยทั่วๆไปยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วนะคะดูจากหน้าตาเนี่ยก็คือแบบว่า <laughs> ก็ต้องใช้ในเรื่องของการดูแลค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าในชีวิตประจำวันนะคะเราก็ต้องเจอกับไม่ว่าจะเป็นแดดนะคะการทำงานที่ต้องแต่งหน้าที่ค่อนข้างเยอะมากๆเรายิ่งเป็นผู้หญิงด้วยแล้วนะคะพออายุมากขึ้นค่ะเราก็ต้องดูแลใส่ใจนิดนึงเนาะแล้วก็คำตอบอะค่ะในการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือตัว
อืม
Pure Health เลยนะคะตัวนี้มัน อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยกว่าจะอายุเท่านี้เนาะก็ผ่านเครื่องสำอางแล้วก็ผลิตภัณฑ์มาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะเป็นคำตอบที่ทำความสะอาดผิวหน้าได้ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าไม่มีผลกระทบในเรื่องของการให้เกิดสิวหรือว่าสิ่งอุดตันรวมถึงเป็นคนที่ผิวหน้าค่ะแพ้ง่าย
ค่ะ อืม
สูตรนี้อ่อนโยนแล้วก็เหมาะมากๆเลย
ค่ะก่อนหน้านี้นะคะดูแลผิวหน้ายังไงก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ Pure Health เนี่ยบอกว่าเป็นคนที่แต่งหน้าอยู่แล้วนะคะออกไปเจออะไรข้างนอกฝุ่นมลภาวะค่อนข้างบ่อย
ค่ะ ค่ะ
ผิวมีปัญหายังไงบ้างคะ
อย่างหนึ่งเลยเวลาแต่งหน้าเยอะอะค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดริ้วรอยได้ง่ายนะคะแล้วก็พอแต่งหน้าเยอะแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ล้างทำความสะอาดผิวหน้าแล้วเนี่ยมันจะทำความสะอาดไม่หมดบางทีเนี่ยแบบล้างหน้าไปแล้วอะค่ะเอาแบบเขาเรียกเอาสำลีอะค่ะมาเช็ดอีกเนี่ยก็ยังเห็นว่ามันยังมีคราบซึ่งถ้าล้างบ่อยๆเนี่ยผิวหน้าเราก็มันจะตึงใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเกิดเป็นสิวได้แล้วก็ยิ่งสิวอุดตันเนี่ยบริเวณ
อืม อืม
จมูกอะไรเงี้ยค่ะมีค่อนข้างเยอะรวมถึงทีโซนเนี่ยก็จะค่อนข้างมัน
อืม ค่ะ
นะคะแต่พอแบบมี อย่างคุณติ๊กอะค่ะแนะนำให้ใช้นะคะผลิตภัณฑ์ก็ลองใช้ดูไหนๆก็ใช้มาหลายตัวแล้วพอมาใช้ตัวนี้อะค่ะอย่างที่เราทีโซนอย่างเงี้ยค่ะเราก็มันก็เขาเรียกว่ามันก็ หน้าก็จะไม่มันนะคะแล้วก็สิวอุดตันอย่างที่เราเคยมีเนี่ยมันก็น้อยลง
ค่ะ
รวมถึงเวลาใช้เนี่ยก็ไม่ต้องใช้เยอะเพราะว่ารู้สึกสิ้นเปลืองใช้แค่หยดเดียวเนี่ยมันก็ทำความสะอาดได้ทั้งใบหน้าเลย
อืมการทำความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญตอนแรกๆเนี่ยถ้าทำความสะอาดไม่สะอาดมันก็อาจจะทำให้เกิดสิวเกิดปัญหาต่างๆตามมา
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเช็ดทำความสะอาดได้เกลี้ยงมากขึ้นเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้ใบหน้าดูดีขึ้น
ค่ะ ใช่
ดูแลรักษาง่ายขึ้นด้วยนะคะทำความสะอาดเป็นขั้นตอนคือใช้ทั้งสองตัวเลยหรือเปล่าคะ
<laughs> ค่ะ ใช้ทั้งสองตัวเลยค่ะทั้งทำความสะอาดก่อนนะคะแล้วก็ใช้เจลนะคะ
ค่ะ
ล้างหน้าอีกทีหนึ่ง
อืมนะคะเช็ดทำความสะอาดได้เช้าเย็นใช้เสร็จแล้วเนี่ยปกติเวลาเราใช้ที่เช็ดเครื่องสำอางทั่วๆไปเนี่ยจะมีปัญหาบางทีเช็ดค่อนข้างยากต้องถูแรงหรือว่าจะต้องเช็ดหลายครั้งเช็ดบริเวณรอบดวงตาก็ไม่ได้อันนี้มีปัญหาไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะอย่างที่ดูจากผลิตภัณฑ์แล้วค่ะทั้งสถานที่ผลิตแล้วก็ส่วนประกอบหลายๆอย่างเนาะเพราะเราแบบต้องใส่ใจในเรื่องของตรงนี้นิดนึง ดูจากข้อมูลตรงนี้แล้วอะค่ะมันปลอดภัยกับผิวหน้ามากๆแล้วก็ลองจากใช้เองด้วยนะคะทั้งเช้าทั้งเย็นบางทีเนี่ยระหว่างวันเราไปออกกำลังกายหรือว่าเราออกไปข้างนอกเราก็ล้างได้หลายๆรอบก็ไม่มีปัญหาอะไร
สามารถแบบทำความสะอาดแล้วก็ล้างซ้ำ
ใช่ยิ่งแบบจุด ใต้เขาเรียกว่าอะไรนะดวงตาของเราอะค่ะที่ข้างรอบดวงตาอย่างเงี้ยซึ่งมันจุดที่บอบบางมากๆเลยพอเราใช้ตรงนี้ก็ไม่ระคายเคืองด้วยค่ะ
นะคะแล้วก็ใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เป็นเจล
ใช่ ค่ะ
ล้างหน้าทำความสะอาดก่อนที่จะดูแลอันนี้ก็คือใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นทั่วไปใช้มานานหรือยังคะผลิตภัณฑ์นี้
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งจะแค่เริ่มใช้อะค่ะประมาณ3-4เดือนก็เห็นผลที่ได้รับค่อนข้างแบบเขาเรียกตอบโจทย์เราได้ตรงประเด็นมากๆเลยค่ะ
อ๋อก็ค่อนข้างจะแบบดีขึ้นหน้าก็มีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะใช้เสร็จแล้วเนี่ยปัญหาอื่นๆปัญหาเก่าๆที่บอกเคยเป็นล้างไม่สะอาดมีสิวมีริ้วรอยอะไรต่างๆก็หายไปแล้วเหรอคะตอนนี้
ค่ะ ใช่เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ไม่ดีอะค่ะมันก็จะเกิดพวกริ้วรอยสิวหรือไม่ก็เป็นหน้ามันนะคะช่วงบริเวณทีโซนตัวนี้ก็คือสำหรับคนที่กังวลใจว่าเป็นคนผิวหน้าแห้งผิวหน้ามันหรือว่าผิวหน้าธรรมดามันสามารถใช้ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ทั้ง
ค่ะ
ทุกผิวหน้าเลยหรือเปล่าบอกได้เลยว่า ใช้ได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าของดีแบบนี้ค่ะก็แนะนำให้เพื่อนใช้เหมือนกันเพื่อนก็ยังบอกเลยว่าโหแบบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ทำไมไม่แนะนำตั้งแต่แรกไม่งั้นใช้ไปตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
เรียกว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวด้วย
ใช่ค่ะ
ผิวมันผิวแห้งเป็นคนมีสิวมีปัญหาผิวนี่คือใช้ได้หมดเลยพิสูจน์มาแล้วนะคะแล้วก็แนะนำบอกต่อเนี่ยมีความพิเศษนอกจากเครื่องสำอางทั่วไปปกติแล้วเนี่ยเราใช้แล้วเราดูดีใช้ล้างหน้าแล้วเพื่อนมาทักว่าทำไมสวยขึ้นผิวดีขึ้นเราก็แค่บอกต่อเพื่อนก็ไปซื้อที่ร้านที่มีขายแต่วันนี้ผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ ค่ะ
Pure Health เนี่ยสามารถแนะนำบอกต่อแล้วเกิดรายได้ด้วย
อืมค่ะ
ค่ะก็มีโอกาสแนะนำบอกต่อนะคะคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถแนะนำให้สมาชิกต่างๆนะคะแล้วก็เกิดรายได้นะคะมาเป็นสมาชิกด้วยกันได้ผิวสวยได้หน้าใสแล้วก็ยังได้รายได้ได้อาชีพด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์นี้นะคะแน่นอน Pure Health วันนี้อยากจะให้คุณกิติยากรช่วยยืนยันกับคุณผู้ชมนิดนึงละกันถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์แล้วก็ฝากเชิญชวนด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากจะใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะใครที่กำลังมีปัญหานะคะเรื่องผิวหน้าซึ่งเป็นแบบจุดสำคัญของเราเลยเนาะก็สามารถค่ะลองพิสูจน์ดูนะคะกับ Pure Health ซึ่งตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นผิวหน้ามันนะคะผิวแห้งหรือผิวธรรมดารวมถึงค่ะคนที่มีสิวคนที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ Pure Health ได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ยืนยันค่ะกล้าการันตีเลยว่าเพราะว่าเบลเองนะคะก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก่อนเหมือนกันค่ะเยี่ยมจริงๆค่ะ
นะคะพิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ถูกใจติดใจขนาดคนที่ต้องทำงานออกไปนอกบ้านต้องแต่งหน้าบ่อยๆก็ยังถูกใจแล้วก็ล้างยากๆเนี่ยนะคะก็ยังสามารถที่จะล้างเครื่องสำอางได้ทำความสะอาดได้ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วอาจจะไม่ได้แต่งหน้าหรือแต่งหน้าน้อยเนี่ยรับรองว่าหมดห่วงไม่มีปัญหาเลยนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติแล้วก็ได้รับการตรวจสอบยืนยันนะคะรับรองว่าไม่แพ้อย่างแน่นอนนะคะวันนี้เรามีผู้ใช้มาร่วมยืนยันการันตีถึงคุณสมบัติความพิเศษของ
ค่ะ ค่ะ
Pure Health กันแล้วนะคะ แน่นอนว่าเราก็มีมาแจกให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ตามที่สัญญากันเอาไว้ในช่วงท้ายรายการนะคะ ว่าเราจะแจกทั้งหมดค่ะ 3 สายผู้โชคดีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช่ไหมคะค่ะ ตัวนี้คือเช็ดเครื่องสำอาง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ Pure Health Mind นะคะหลอด 100 ml เนี่ยนะคะ มูลค่า 490 บาทสำหรับราคาทั่วไปนะคะ แจกให้เลย 3 สายผู้โชคดีค่ะ ที่ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาเฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 086-883-5858 ย้ำนะคะ 086-883-5858 นะคะ ติดต่อเข้ามาหาเราเป็น 3 สายแรกนะคะ ท่านจะเป็นผู้โชคดีค่ะ 1 ท่านรับไปเลย 1 หลอด Pure Health Mind นะคะ ก็ให้เอาไปใช้กันเลยที่บ้าน 3 ท่านผู้โชคดีโทรติดต่อรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไป แล้วก็จะส่งของรางวัลให้ด้วยกับผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ให้คุณกิติยากรสรุปอีกสักนิดนึงละกันนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ก่อนจากกันไปเชิญค่ะ
ค่ะถ้ายังไงก็ใครนะคะที่กำลังค้นหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะราคาถูกนะคะแล้วก็ใช้ง่ายไม่แพ้นะคะขอแนะนำเป็น Pure Health เลยค่ะรับรองจะติดใจแน่นอนค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง Pure Health นะคะ คุณกิติยากรผลอาวุธด้วยนะคะ ให้เกียรติกับรายการขอบคุณค่ะ ค่ะก็เป็นหนึ่งคำยืนยันนะคะที่มาร่วมยืนยันกับผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการทำความสะอาด Cleansing Pure Health Mind นะคะ หรือว่าการทำความสะอาดผิวหน้ากับ Pure Health Gel ด้วยนะคะ ทั้ง2สูตรนี้รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมที่โทรติดก่อนก็มีโอกาสได้ร่วมสนุกแล้วก็รับของรางวัลกันไปค่ะ ส่วนคนที่พลาดไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาติดต่อ ซื้อผลิตภัณฑ์สมัครสมาชิกก็ได้นะคะ แน่นอนว่าเรามีคำแนะนำดีๆนะคะ โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่เบอร์ call center ของเราค่ะ 029755858 นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ดูได้จากเว็บไซต์ www.coin.co.th นะคะ และ www.world นะคะ-jc.com ด้วยนะคะ คุณผู้ชมที่อยากจะสอบถามข้อมูลนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ หรือว่าจะติดตามรายการของเราเนี่ยในทุกวันนะคะ เราก็จะมีสินค้าดีๆ มาแนะนำกัน รวมถึงมีมาแจกกันด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้จะเป็นอะไรพลาดไม่ได้ละกันนะคะ วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ